สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นช่วงเดือนตุลาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมในปี 2564 นี้นะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้ผู้ชมผู้ฟังที่ได้รับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้เนี่ยได้เตรียมตัวนะคะ ได้พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้นั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2564 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องการงานก่อนเลยนะสำหรับชาวสิงห์นะคะ จังหวะ 3 เดือนสุดท้ายนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่คุณจะได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ มีทัศนคติ มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น มีการเรียนรู้ มีการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับตัวเองนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการอบรมสัมมนาหรือว่าไปเทคคอร์สเรียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะ จะมีการเพิ่มทักษะให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ มันบ่งบอกถึงความก้าวหน้านั่นเองค่ะ และดาวนะคะจะกระตุ้นให้การงานของคุณมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น จะหยิบจะจับจะทำอะไร ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น มีคนยอมรับมากขึ้นนะคะ คุณจะทำสิ่งใดมันมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมากขึ้นค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยก็ว่าได้นะ รวมถึงมีเกณฑ์ในการที่จะนำงานเก่า โปรเจกต์เก่า ใครที่เคยวางแผนอะไรมาแล้วนะคะ อาจจะได้ทำแล้วแต่ว่ายังไม่สำเร็จ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำเลยก็ตาม แค่คิดไว้เฉยๆ มีเกณฑ์ที่จะนำมาทำในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ รวมถึงคุณจะขอความช่วยเหลือจากใคร มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีนะคะ กิจการงานใดนะคะที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ เกี่ยวข้องการ กับการติดต่อเจรจาประสานงานหรือเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศนะคะจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นรวมทั้งชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่จะมีการลงทุนระยะสั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็งกำไรการเทรดหุ้นเทรดทองคำต่างๆจะเกิดผลดีจะมีกำไรเกิดขึ้นในช่วง3เดือนสุดท้ายนี้ด้วยนะคะแต่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะถ้ามีคนมาชักชวนหรือว่าชวนคุณไปลงทุนอะไรเนี่ยอันนี้ต้องรอบคอบให้ดีค่ะมันมีจังหวะของการ ดาวมันจะมีมุมของมันนะมันจะมีบางมุมบางจังหวะที่ทำมุมไม่ค่อยดีอาจจะถูกหลอกถูกโกงขึ้นได้อาจจะเสียเปรียบหรือเสียผลประโยชน์ในบางสิ่งบางอย่างได้เช่นเดียวกันค่ะรวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับทางออนไลน์บางคนช้อปปิ้งเก่งซื้อของเก่งนะคะในช่วงนี้นะซึ่งเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์ประมาณนี้หรืออาจจะมีลักษณะของการโอนเงินผิดพลาดเกิดขึ้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะใครที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายให้ทำอะไรที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมมีภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากกว่าเดิมหรือว่ามีคนอื่นมาขอความช่วยเหลือมีคนอื่นมาขอคำปรึกษาจากคุณมากขึ้นเป็นไปได้นะคะส่วนใครที่มีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองช่วงนี้ค่อนข้างที่จะปวดหัวเลยนะมันมีเรื่องที่ต้องคิดมันมีเรื่องที่ต้องแก้มันมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นเกี่ยวกับเนื้องานเลยนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องเจอกับการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ไขปัญหาถาวรระยะยาวคุณจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นในงานของคุณนั่นเองค่ะแต่สำหรับใครที่กำลังว่างงานหรือตกงานอยู่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นว่างงานมานานแล้วตกงานมานานแล้วนะคะในจังหวะ3เดือนสุดท้ายของปีนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เข้าทำงานหรือว่ามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการงานมีความคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะสำหรับชาวสิงห์ดวงการงานเริ่มเปิดมากยิ่งขึ้นค่ะต่อมาเรามาพิจารณาที่เรื่องการเงินกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีหัวคิดมีความสามารถในการหาเงินหาทองค่ะคุณจะมีการนำเงินไปลงทุนในระยะสั้นๆอย่างที่สมัยบอกไปนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านซื้อขายแลกเปลี่ยนรถหรือว่าทรัพย์สินมีค่าบางอย่างของคุณนะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่เวลาพูดแล้วดูมีความน่าเชื่อถือค่ะมีเครดิตประมาณนี้นะเหมือนรู้จริงนะไม่ใช่เหมือนรู้จริงคือเป็นลักษณะของคนรู้จริงอะประมาณนี้ค่ะมีข้อมูลมีเหตุผลนะเพราะฉะนั้นคุณจะทำงานลักษณะนี้ได้ดีเกี่ยวกับการซื้อขายทรัพย์สินใหญ่ๆหรือว่าทรัพย์สินที่มีมูลค่ามีราคานั่นเองค่ะหรือบางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ต้องการขายที่ขายทางของตัวเองไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นนายหน้าหรือว่าทำเกี่ยวกับอสังหาหรอกนะคือขายที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้เช่นเดียวกันค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถค่ะ แล้วก็จะมีการจัดการได้สำเร็จดีนะคะ แต่ต้องระมัดระวังการเสียเปรียบ หรือมีเรื่องให้คุณต้องเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เกี่ยวกับเรื่องของบ้านและรถ บางคนกำลังทำบ้านตกแต่งบ้านต่อเติมบ้าน อาจจะเจอผู้รับเหมาที่เขามาคิดราคาคุณเพิ่มทีหลังนอกเหนือจากการตกลง หรือใครที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องรถ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมหรือ maintenance รถเข้ามานะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านรถ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวมันค่อนข้างสูงเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อของ หรือว่าซื้อเขาเรียกว่าของขวัญให้รางวัลกับตัวเอง เป็นของที่คุณอยากได้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับในช่วงนี้ บางคนอาจจะอยากได้โทรศัพท์ บางคนอาจจะอยากได้กระเป๋าหรือเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์มันก็ค่อนข้างเหมาะเจาะด้วยนะคะ เพราะว่าจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ มีเขาเรียกว่ามีการปรับทัศนคติ มีการปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ คุณอาจจะดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น หันมาออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น หรืออยากจะทำให้ตัวเองดูดีมากยิ่งขึ้น เปลี่ยนการแต่งตัว ทำผม ทำสีผม อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นเองค่ะ แต่ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะ เพราะว่ารายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์กว่าจะได้อะไรมาน่ะ มันต้องแลกด้วยความเหนื่อย ต้องทำงานแลกเงิน ต้องเสียเหงื่อก่อนถึงจะได้เงิน เพราะฉะนั้นการใช้เงินของคุณค่อนข้างที่จะคุ้มค่าค่ะ สมัยคิดว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจชาวลัคนาราศีสิงห์เวลาใช้เงิน คุณจะใช้ไปกับสิ่งที่มันคุ้มค่าต่อตัวคุณ หรือมีประโยชน์อาจจะแพงหน่อย แต่ว่ามันสามารถที่จะใช้ได้นานหรือว่ามีความทนทานนะคะ ตรงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นลัคนาราศีหนึ่งที่รู้จักเลือกของดีให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะสำหรับชาวสิงห์คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากคนรักจากบุตรจากบริวารและได้เลขจากเลขบ้านเลขรถนะคะ สามารถที่จะนำโชคนำลาภมาให้คุณได้นะ แต่ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างนี้ค่ะว่าถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของการ ซื้อหวยรวยเบอร์นะคะ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแบบนั้นนะคุณอาจจะมีเลขที่คุณซื้อเยอะกับเลขที่คุณซื้อน้อย กลับกลายเป็นว่าชาวสิงห์จะถูกเลขที่ซื้อน้อยประมาณนั้นนะคะ มันจะไม่ได้เป็นโชคลาภก้อนใหญ่นะ มันจะเป็นโชคลาภนิดๆหน่อยๆพอให้คุณได้ชื่นใจขึ้นมา ส่วนมากแล้วจะเป็นแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังภูมิแพ้ระมัดระวังพวกการคัน การเกาเป็นผดเป็นผื่นหรือสิวนะคะ รวมถึงแมลงและสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่อาจจะมากัดหรือว่าเข้ามาในบ้านของคุณได้ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วสมัยต้องบอกว่าให้ระมัดระวัง คุณและระมัดระวังคู่ของคุณระมัดระวังทั้งตัวเองและคู่ของคุณเลยนะอาจจะมีเกณฑ์พลั้งเผลอใจนะคะอาจจะมีมือที่3แทรกเข้ามาหรือตัวคุณหรือคู่ของคุณอาจจะพลั้งเผลอใจแอบมองแอบชอบใครอยู่ในช่วงนี้นะคะก็ต้องดูให้ดีนะส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะมีเสน่ห์มากขึ้นเลยนะคะและสมัยอยากจะบอกว่าขอเสริมสำหรับคนมีคู่สักนิดนึงเกือบลืมไปใครที่ยังไม่พร้อมนะคะระมัดระวังเรื่องการมีบุตรมีลูกแต่สำหรับใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่เข้าบ้านอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์หรืออาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมานะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเนี่ยต้องรู้จักป้องกันให้ดีด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะกลับมาที่คนโสดนะอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกณฑ์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดมากเลยชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะมีเซ็กแอฟเพียวในช่วงนี้นะคะดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะคุณจะมีลักษณะท่าทางคำพูดคำจาสีหน้าที่มันจะชักชวนให้คนเข้ามาสนใจในตัวคุณซึ่งการที่มีคนเข้ามาสนใจเนี่ยมันเป็นลักษณะของดวงเปิดมากยิ่งขึ้นตรงนี้ต้องระมัดระวังคนเข้ามาหลอกลวงคนที่เขาเข้ามาอาจจะไม่โสดคนที่เขาเข้ามาอาจจะไม่ได้จริงใจมาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะหรือว่ามาแบบ one night stand หรืออะไรก็ตามแต่ต้องดูให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่โสดอยู่นะคะเกณฑ์ของการมีเสน่ห์มันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะมีคนเข้ามาก็จริงแต่คนที่เข้ามานั้นเราต้องดูด้วยว่าไว้ใจได้หรือไว้ใจไม่ได้นั่นเองนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ